สวัสดีค่ะ วันนี้หมีกุ๊กกิ้งก็มาพบกับทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะหมีกุ๊กกิ้งก็มีหลายเรื่องนะคะที่จะพูดนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะ รวบรวมหรือพูดให้กระชับให้จบเนื้อหาได้ ในเพียงไม่กี่นาทีนะคะ แต่ก็จะลองดูนะคะ ถ้าไม่จบใน ในคลิปนี้ก็ต่อคลิปหน้านะคะ เรื่องแรกนะคะหมีกุ๊กกิ้งก็จะพูดถึงเรื่องชื่อของประเทศของเรานะคะ ชื่อประเทศของเรานะคะ ชื่อว่าสยามค่ะ ไม่ใช่ไทยกอหงิหงิงงอนะคะ อย่างเช่นที่จอมพล แปลกนรกเปลี่ยนชื่อประเทศของเรานะคะ สาเหตุของ จอมพลแปลกนรกนี่ที่เปลี่ยนชื่อนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่มีสติปัญญาน้อยมาก เขาเป็นทหารนะคะ ข้อสังเกต อย่างหนึ่งจากประสบจากประวัติศาสตร์ตรงนี้นะคะ ก็คือทหาร ไม่ควรมายุ่งการเมืองนะคะ เพราะว่ามีความรู้น้อย เอ่อในด้านของการเมืองเนี่ยควรจะเป็นพลเรือนค่ะ ไม่ใช่ทหาร แล้วก็ทหารอย่างสติปัญญาน้อยหรือปัญญาอ่อนอย่างจอมพล แปลกนรกนี่นะคะ ยิ่งไม่ควรมายุ่งกับการเมืองอย่างเด็ดขาดค่ะ แต่เขาก็มายุ่งกับการเมืองใช่ไหมคะ มาเป็นนายกตั้งหลายหลายปี ประเทศชาติเลย ฉิบหายค่ะ แล้วก็ วุ่นวายเสียหายมากมายค่ะ ทั้ง ทั้งด้านตรงนะคะ แล้วก็ด้านดวงเมืองหรือเบื้องเบื้องหลัง ของของ เมืองอะค่ะ ก็คือเรื่องของดวงเมือง เปลี่ยนหมดเลยค่ะ ชิบหายหมดเลยค่ะ พอมีนายกสติปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนคนนี้เข้ามาเป็นนายกอะค่ะ เสียหายอย่างมากเลยค่ะ ชื่อของประเทศของเรานะคะ แม้เด็กประถมนะคะ ที่เอ่อเขาก็ ไอ คิว ปกตินี่แหละค่ะ หรืออาจจะ ไอ คิว สูงนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กก็อ่านหนังสือแตกแล้วนะคะ เอ่อเด็กนะคะอ่านประวัติศาสตร์นะคะ เขาก็รู้ค่ะว่าประเทศของเราชื่อว่าสยาม และไม่สับสนกับชนชาติไทยค่ะ ที่เรามาอยู่ปะปนกับเขา แต่นายกคนนี้นะคะ คนที่ชื่อแปลกนรกนี่นะคะ เขามาเป็นนายกนะคะ เขาสับสนนะคะ กิ้งอยากเรียกว่าเขาสติปัญญาน้อยค่ะเขาปัญญาอ่อน เขาเนี่ยสับสนกับคำว่ากับชนชาติชื่อชนชาติอะค่ะว่าสยามกับไทยไทยก็คืออันเดียวกันก็เลยบอกว่าแล้วจะ มาปะปนทำไมก็เปลี่ยนสยามเป็นไทยเสียเลยเลยเปลี่ยนชื่อจากสยามเป็นไทย เด็กแม้ชั้นประถมอย่างที่หมีกุ๊กกิ้งพูดไปนะคะเขายังไม่สับสนเลยค่ะเขาอ่านประวัติศาสตร์เขาแตกนะคะอ่านภาษาไทยอ่านภาษาเนี่ยเขาแตกฉานนะคะเขาก็ไม่สับสนเขารู้ว่าประเทศของเราชื่อว่าสยามเราเนี่ยคือชาวสยามแต่ไทยเนี่ยคือชนชาติที่อยู่ในภูมิภาคในในถิ่นเนี่ยค่ะที่ชาวสยามเนี่ย รบราถูกเขาลุกลานนะคะชาวสยามไม่ได้ลุกรานใครชาวสยามเนี่ยถูกเขาลุกรานจนถอยล่นมาเรื่อยๆมาจากดินแดนไหนต่อไหนเมื่อไกลเมื่อนานโพ้นมาแล้วอะค่ะ ถูกเขาลุกรานหรือบางครั้งก็ต้องทำสงครามกับผู้ที่มาลุกรานน่ะนะคะก็คือมีการสู้รบกัน เมื่อเรามีกำลังที่ดีเราก็สู้รบกับเขาได้เราก็รักษาหรืออยู่ในดินแดนตรงนั้นได้แต่เมื่อเราถูกลุกรานแล้วเราเมื่อยามใดที่เราอ่อนแอลงอะนะคะมีจังหวะหรือช่วงไหนที่เราอ่อนแอลงเนี่ยเราก็ถูกเขาลุกไล่ ไปนะคะ เราอะก็ต้องไปตั้งราชธานีอยู่ณที่อื่นๆจนเราเนี่ยถอยล่นลงมา อยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะที่มีชนชาติที่เรียกว่าไทยอะค่ะเขาอยู่ตรงนี้ ชนชาติไทยนี่นะคะเขาก็จะเป็นชนที่มีหลายกลุ่มนะคะมีไทยน้อยไทยใหญ่ไทยอะไรต่อมิอะไรนะคะเขาก็แบ่งชนชาติของเขาอยู่แล้วนะคะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มๆของเขานะคะ พอเรามาอยากเป็นไทยอย่างเขามั่งอะอยากมีชื่อว่าไทยอย่างเขาบ้างล่ะ ตรงนี้เป็นยังไงล่ะคะเราก็กลายเป็นไทยกอสิคะเขามีของเขาแล้วนะคะไทยน้อยไทยใหญ่ไทย เอ่ออะไรต่อมีอะไรที่มีชื่อออกจีนๆใช่ไหมคะแล้วก็ไทย ไทยอะไรก็ว่าไป เขามีของเขาแล้วนะคะแต่ยังไม่มีก็คือไทยกอพอเราอยากมาใช้ชื่อไทยบ้างอะเราเป็นไทยกอค่ะเป็นไทยกอเลยค่ะ เราอ่ะชื่อว่าสยามนะคะชื่อของเราเนี่ย เราเป็นประเทศสยาม เราเป็นชาวสยาม เมื่อเอ่อจอมพลแปลกนรกนี่นะคะ เมื่อเขาเอ่อหมดอำนาจในการเป็นนายกนะคะ ก็มี นายกคนต่อมา ชื่อว่าคุณทวีบุญยเกต คุณทวีบุญยเกตนี่นะคะ คุณทวีบุญยเกตนะคะ เขาก็มีตำแหน่งเป็นอำมาตย์เลยนะคะ มีตำแหน่งใน ในสมัยก่อนใช่ไหมคะ ว่าเป็นอำมาตย์เป็นอะไรเงี้ย มีกุ๊กกิ้งก็จำชื่อเรียกไม่ได้ก็ขอเรียกว่า คุณทวีบุญยเกตนะคะ คุณทวีบุญยเกตนี่นะคะ ไม่ใช่เป็นทหารนะคะ เป็นฝ่ายพลเรือน และเขาก็มีความรู้ค่ะ คือเท่าที่สังเกตจากประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ ฝ่ายพลเรือนเนี่ยก็สติปัญญาดีกว่านะคะ และพอดีว่าคือฝ่ายทหารเนี่ยสติปัญญาเขาไม่มีเขาด้อยอยู่แล้วอะค่ะ และยิ่งแปลกนรกนี่ยิ่งด้อยใหญ่เลยค่ะ เหมือนคนปัญญาอ่อนเลย เดี๋ยวหมีกุ๊กกิ้งจะ พูดให้ฟังต่อไปนะคะ คุณทวีบุญยเกตนะคะ ก็เหมือนกับว่าคือเป็นนักนักการศึกษาเลยอะค่ะ คือเขามีความรู้ ฝ่ายพลเรือนเนี่ยเขามีความรู้ เขามีการศึกษาที่ดีมา เขาพอเมื่อมาเป็นนายกแล้วนะคะ เขาเปลี่ยนจากประเทศไทยกองิกงิกงองอ กลับไปเป็นชื่อว่าสยามเหมือนเดิมค่ะ นี่เขามีความรู้นะคะ เขาอ่านประวัติศาสตร์แล้วเขาไม่สับสน เขาไม่งง เขาไม่สับสน เขาแยกออกแม้แต่เด็กประถมที่ ไอ คิว สูง หน่อยอะค่ะ เขาก็ไม่สับสนแล้ว ที่มีกุ๊กกิ้งยกตัวอย่างไป คนที่อ่านประวัติศาสตร์ ชาติ ชนชาติของตนเองและสับสนก็มีอยู่คนเดียวคือแปลกนรกปัญญาอ่อน ที่เขาสับสน ความปัญญาอ่อนของเขานะคะทำให้เขาไม่รู้ว่าชนชาติของตนเองเนี่ยคือชนชาติใด แล้วเรามาอยู่ตรงเนี้ยคือที่ใด เขามั่วหมดเลย มั่วซั่วปะปน นี่คือความปัญญาอ่อนของเขานะคะ จึงทำให้เขาเปลี่ยนจากประเทศสยามเนี่ยมาเป็นประเทศไทย คุณทวี นะคะก็ไม่แพ้เด็กประถมนะคะ ที่มี ไอ คิว สูงหน่อยนะคะ เขาอ่านหนังสือแตกนะคะ เขาก็ไม่สับสนนะคะ คุณทวีบุญยเกียรตินี่บุญยเกต <laughs> ขออภัย คุณทวีบุญยเกตนะคะ เป็นฝ่ายพลเรือน ซึ่งมีความรู้สูงนะคะ มีการศึกษาที่ดีมาก ก็ได้เปลี่ยนชื่อจากประเทศไทยมาเป็นชื่อสยามค่ะ แต่พอต่อมา เมื่อ เอ่อจอมพลแปลกนรกนะคะ เขามาทำรัฐประหารนะคะ มาเป็น นายกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็เปลี่ยนจากประเทศสยามมาเป็นประเทศไทยอีกค่ะ แล้วก็ใช้มาจนถึงตอนนี้นะคะ มีกุ๊กกิ้งนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกคนนะคะให้เปลี่ยนเรียกชื่อของประเทศของเรานะคะ ว่าสยามค่ะ แล้วก็เรียก พลเมืองหรือ ชนประชาชน ในประเทศของเราอะค่ะ ว่า ชาวสยามหรือไซแอมิสนะคะ มีกุ๊กกิ้งเชิญชวนเพราะว่ามีกุ๊กกิ้งก็เริ่มใช้เริ่มที่จะเรียกประเทศของตนเอง ว่าสยามมา ระยะหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็จะเรียกไปตลอดนะคะ ก็เลยเมื่อปฏิบัติแล้วแล้วก็มีเหตุผลด้วยค่ะ อย่างที่มีกุ๊กกิ้งพูดไปนะคะ ว่าแม้เด็กประถมที่อ่านหนังสือแตกนะคะ เขายังไม่สับสนกับชนชาติของตนเองนะคะ ไม่สับสนกับชื่อกับชนชาติของตนเองเหมือนนายกปัญญาอ่อนแปดนรกนะคะ ฉะนั้นอย่าไปเรียกชื่อประเทศของเราเองว่าประเทศไทย อีกต่อไปนะคะ มีกุ๊กกิ้งนะคะ ก็มาอ่านเรื่องของหมุดราษฎรนะคะ ที่เขาปักหมุดกันนะคะ ที่เกี่ยว เนื่องเกี่ยวข้องกับจอมพลแปลกนรกนี่นะคะ หมุดอย่างนั้นก็จะอัปมงคลนะคะ มีกุ๊กกิ้งดีใจมากเลยที่มีการเปลี่ยนหมุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ คำจารึกในหมุดนี้นะคะ ที่ ปักหมุดลงไปใหม่นะคะ เอาหมุด หมุดอัปมงคลทิ้งไปนะคะ และปักหมุดใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ มีกุ๊กกิ้งอ่านคำจารึกแล้วขนลุกเลยค่ะ ว่าใช่ นี่แหละ คือสิ่งที่ถูกต้อง นี่แหละคือสิ่งที่เป็นมงคล เมื่อหมุดของ แปลกนรกยังเอาออกไปได้นะคะ เขี่ยกระเด็นแล้วน่าจะเอามาให้ประชาชนกระทืบนะคะ ให้มันแตกละเอียดนะคะ อยากจะกระทืบให้มันแตกละเอียด ให้มันสะใจกับ ประชาชนชาวสยามหน่อย ว่าแปลกนรกเนี่ยเอาหมุดอัปมงคลมาใส่อย่างเงี้ย น่าจะกระทืบหมุดนั้นน่ะให้แตกละเอียด และถ้าแปลกนรกยังอยู่ก็ต้องโดนกระทืบตายด้วยเหมือนกันค่ะ เมื่อหมุดของแปลกนรกเรายังเอาออกไปได้นะคะ และควรจะเอาออกไปอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นอัปมงคล ชื่อประเทศของเรานะคะ ที่ชื่อว่าไทยกองงิกงิกงองอที่แปลกนรกนะคะ เอามา ให้เอามาไว้กับประเทศเรานะคะ ก็ต้องเอาออกไปได้เช่นกันค่ะ ดีดกระเด็นเลยค่ะ ประเทศของเรา ต่อไปเราจะไม่เรียกว่าไทย อีกต่อไป ไทยกองงิกงิกงองออย่างเงี้ย เราจะไม่เรียกชื่อนี้ว่าเป็นประเทศของเราอีกต่อไปค่ะ เราจะเรียกชื่อประเทศของเราว่าสยามค่ะ แล้วพลเมืองหรือประชาชนของประเทศนี้ก็คือชาวสยาม ภาษาอังกฤษของประเทศเราคือสยามหรือไซแอม แล้วก็ ภาษาอังกฤษ ชาวสยามก็คือชาวสยามิสหรือไซแอมิสนะคะ พวกเรารักประเทศนี้ซึ่งเป็นประเทศของพวกเราเองเนี่ย พวกเรารักไหมคะ ถ้ารักนะคะ จงเรียกชื่อประเทศของเราว่าสยามค่ะ ไม่ใช่ไทยกองงิกงิกงงอที่แปลกนรกมาเปลี่ยนชื่อของประเทศเราไปเป็น ชื่อไทยที่เป็นไทยกองงิกงิกงงออย่างนี้นะคะ ไม่เรียกอย่างนั้นนะคะ ถ้าเรารักประเทศของเรา เราต้องเรียกประเทศของเราว่าสยามค่ะ มีกุ๊กกิ้งจะอธิบายให้ฟังนะคะ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับดวงเมืองด้วยนะคะ หรือเอ่อมันก็เกี่ยวกับเรื่อง ทาง ทางบุญบาปอะค่ะ สยามนี่นะคะเป็นชื่อที่เป็นมงคลนะคะ ประเทศของเราเนี่ย มีความเป็นสิริมงคลนะคะ ส่วนประเทศไทย ซึ่งชนชาวชนเผ่าชน ชาวไทย พวกคนที่เป็นไทยนั่นแหละ เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นเผ่าพันธุ์นะคะ มีไทยน้อยไทยใหญ่ไทยอะไรต่อมีอะไรนะคะ ถ้าเรามาใช้ชื่อประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเป็นไทยกอนะคะ เพราะว่าเขาจะมีไทยอะไรต่ออะไรแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ไทยกองิงิงงงอนะคะ มันไม่เป็นมงคลนะคะ มันเป็นอัปมงคลอย่างยิ่งค่ะ ฉะนั้นอย่าใช้ชื่อประเทศของเราว่าไทยค่ะ แล้ว คำว่าไทยนี่นะคะเขาก็แตกนะคะ เขาจะไม่ รวมกัน เขาอยู่รวมกันไม่ได้ เขาจะเป็นเป็นชนเผ่าของเขาอะค่ะ เล็กๆน้อยๆของเขานะคะ เขาจึงเขากระจัดกระจายของเขาอะค่ะ มีไทยน้อยไทยใหญ่อยู่ตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่สยามของเราเนี่ยไม่ใช่ไทยนะคะ เราคือสยามค่ะ เราจะไม่มีความแตก เป็นเสี่ยงๆอย่างเขาค่ะ นี่แหละค่ะคือดวงเมือง นี่แหละค่ะคือความสิริมงคลของคำว่าสยาม สยามนะคะ ถ้าเราดูประวัติศาสตร์ไปอีกยาวนานนะคะ เบื้องหลังของเรานะคะ เราจะเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาค่ะ เราประเทศของเราเนี่ยถึงมีสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะ และเราชื่อว่าสยามค่ะ ฉะนั้นถ้าพวกเรารักประเทศของเรานะคะ จงเรียกชื่อของเราว่าสยามค่ะ ไม่เรียกว่าไทย ซึ่งเป็นไทยกองิงิงองอที่แปลกนรก เขาเอามาเรียกชื่อของประเทศเรานะคะ ก็ค่อนข้างยาวนะคะคลิปนี้ มีกุ๊กกิ้งก็คิดว่าจะต่อคลิปหน้านะคะ เกี่ยวกับความปัญญาอ่อนของแปลกนรกค่ะ ว่าคนนี้เป็นคนปัญญาอ่อนค่ะ แล้วก็เป็นข้อสังเกตว่าพลเรือนเนี่ยสติปัญญาดีกว่าค่ะ แล้วฝ่ายทหารเนี่ยที่มาเกี่ยวกับบ้านเมืองเนี่ยเขาจะปัญญาเขาจะสติปัญญาด้อยกว่า แต่สำหรับแปลกนรกนี่เรียกว่าปัญญาอ่อนเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหมีกุ๊กกิ้งจะพูดต่อค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ